เดี๋ยวเรามาดูนะคะ วิธีการ นับค่ะว่า
เออนับไปได้20
นับให้ได้เนี่ยรูป 28 เนาะตอนนี้เรากำลังจะหาว่ากรรมชรูป
ตอนนี้ 28 อยู่
20 นะคะ ตรงไหนบ้าง
ครับ
นะ4เนี่ยมีไหมคะใน4เนี่ยเกิดจากสมุฏฐานทั้ง4คือกรรมจิตอุตุอาหารเพราะฉะนั้นในนี้มีกรรมไหม
ใช่ มีครับ
มีเนาะ
กรรมเอา
กรรมอ่านแล้วเราติ๊กนิ้ดนึงตัวที่ 1 ตัวนี้มีไหม
โอ กรรมหนึ่งสอง มีสิครับ
มีอ่ะโอเคตัวนี้
สี่นี้มีกรรมทั้งหมดนะครับ
อ่ะโอเคถ้างั้นติ๊กนี้นะ
เอาต่อไปสี่
กอไก่นี่ก็แทน
ไอ ไก่ ไก่นี่ก็กรรม มาจากกรรม
แทนกรรมโอเค
ขอไก่กรรมทั้งหมด
อ่ะโอเค
ต่อไป สี่ใช่
สี่ มี
มีกรรมต่อไปจิตอุตุไม่มี
อันนี้ ไม่มีตัวนี้
มีครับ
มีนะคะตัวนี้ล่ะ
โอ้ มี
มีเนาะแต่ตัวนี้เนี่ยก็อยู่ในนี้แล้วเห็นไหมเพราะตัวนี้เนี่ยเราอ่านว่าอะไรคะปัทวี
มี อ๋อ ปฏิโอ้
เตโช วายโยโพธพารมเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องนับตัวนี้เวลาเรานับกรรมเราก็
โอ้ โอ้โอ้โอ้ ไม่นับนับแล้วไม่นับอีก
ถูกต้องค่ะอ่ะตัวนี้สองตัวนี้คือ
อ่า อันนี้กรรมเนี่ยกอไก่ก็กรรมแล้ว
กรรมนะคะอ่ะกรรมได้อีกแล้วอ่ะต่อไปตัวนี้
กรรมทั้งหมดเลย กรรม
เดี๋ยวเราพูดชื่อเขาสักหน่อยไหม
อ่า
อิทธิภาวรูปปุริสภาวรูปแล้วก็ตัวนี้คือหทัยรูปแล้วก็เป็นชีวิตรูปมีใช่ไหมเกิดจากกรรมนะคะต่อไป
อ่า รูปแล้วก็ชีวิตรูป มีครับ เกิดจากกรรมอาหารละรูป
อาหารละรูป
อาหารละรูปมีครับมี
มีนะ
ครับ
ค่ะอ่ะต่อไป
ต่อไปปริเฉทรูป
ค่ะ
ปริเฉ
ก็เกิดจาก
ทรูปก็เกิดจากกรรมมีกรรม
สมุฏฐานทั้ง 4มีกรรมด้วยเกิดจากสมุฏฐานทั้ง4นะคะมีกรรมด้วยต่อไป
ครับ ต่อไป วินจัดไอ้วิน
วิญญัติรูป 2
วัน วิญญัตรูปสอง
กาย วิญญัติกับวจีวิญญัติ
ไอ้ไม่มีกรรม
ไม่มีกรรมแล้วเพราะอันนี้เป็นรูปที่เกิดจากจิตอ่ะโอเคต่อไป
จิตเป็นรูปเกิดจากจิต ต่อไป
ลักขณะรูป3
ลักษณะรูปสาม
ลักษณะ
รูปสามก็มีกรรม
เอ้ยโอ๊ยขอโทษขอโทษเขาเรียกว่าวิการรูป3หรือเป็นเรียกอันนี้
วิการรูปสาม
วิการรูป 3ละหุตา
มี
ละหุตามุทุตาสมัยตา
ไม่มีกรรมไม่มีกรรม ไม่มีกรรม
นะไม่มีนะคะ
ไม่มีกรรม
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เอาต่อไปอันนี้ค่ะ
อันนั้นก็ไม่มีกรรม
เมื่อกี้นี้วิญญัติรูป2 มาเกิดจากจิตต่อไป
ลักษณะ อ่าฮะ อ่าฮะ วิการรูปสาม
วิการรูป 3ก็เกิดจากจิตอุตุอาหารไม่มีกรรมนะคะต่อไปข้างล่างนี่ค่ะ
ครับ ต่อไปลักษณะรูปสี่
ค่ะ
ก็ไม่มีกรรม
นี่
เอ้ย
ลักษณะรูป4เห็นไหมล่ะนี่
อ๋อ เอ้าแล้วทำไมมันไม่มีสีแดงนะครับ ผมสงสัยละ ถ้ามีกรรมมันก็ต้องมี
เกิดจาก สมุฏฐานทั้ง4
อ๋อ
เขาเกิดจากสมุฏฐานทั้ง4ค่ะนี่ตัวนี้ตัวนี้
อื
นะคะเกิดจากสมุฏฐานทั้ง 4
เดี๋ยวขอทำความเข้าใจนี้นะ
อ่ะ
อย่างสมุฏฐานทั้ง 4เนี่ยเราใช้สีแดงแทนกรรมใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าในผัง
จิตแล้วก็ใช้สีเหลืองแต่ไอ้แถวล่าง4
อ๋อขอโทษ
4 4
ในผังนี้เขาไม่ได้วงไว้เขาไม่ได้วงไว้เพราะว่ามันเป็นการเกิดดับติดต่อกัน
เอางั้นอาจารย์
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็นับเป็นกรณีพิเศษเกิดจากสมุฏฐานทั้ง
อ๋อ
4 นะคะ
เขียนพิเศษเกิดดับเกิดดับ
ค่ะ เรื่องการเกิดดับ
อาจารย์ช่วย mark ไว้ด้วยพิเศษเกิดดับเกิดดับ ลักษณะพิเศษคราวนี้จะนับละ
การเกิดลองนับสิคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
เดี๋ยวนับพร้อมกันดีอ่ะได้ไม่หลง 1 2 3 4 5 6ก็ถูกละ7
7
8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20 เกิดเป็นคู่
เราเกินเรานับเกินแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ข้างล่างเนี่ยอาจารย์บอกมันเกิดเป็นคู่ไม่ใช่เหรอครับ
เดี๋ยวเรานับเกินค่ะต้องนับแค่นี้1 2 3 4 5 6เพราะว่า3ตัวนี้มานับเป็น1แค่นั้น โอเคไหมแต่คือเขาเกิดจากสมุฏฐานทั้ง4แต่เวลาเรานับแค่1
โอ้
โอเคไหม
อาจารย์ก็ต้องเขียนแล้วโยงมาที่4ที
เอาใหม่นะนับก่อน
ไอ้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเค
3 4 5 6 ครบแล้วคันนี้ เมื่อกี้มันนับได้ 22 ช่วยอาจารย์ช่วยโยง
เอาโยงยังไงที่คุณอาคมเข้าใจมาโยงเองเลยเดี๋ยวได้กลับไปดูได้เอาใช้ปากกาเลยค่ะ
น่าจะมีสีแดงสักแท่ง
เดี๋ยวเอาสีดำมะเรายังไม่ได้ใช้สีดำเอาสีดำค่ะเอาที่คุณอาคมเข้าใจเลยจะได้ไปดูแล้วเข้าใจ โห เยี่ยมเยี่ยมสาธุใช่ค่ะ เนาะ
โอเค
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าไอ้คู่ล่างมันจะเกิดไม่พร้อมกันใช่ไหม4 4เพราะถ้า
ก็เมื่อกี้เรานับไปแล้วไง
ไม่ใช่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าถ้าไอ้คู่หนึ่งเกิดอีกคู่หนึ่งยังไม่เกิด
ใช่คู่ใดคู่หนึ่งเท่านั้น
แต่ว่าเวลานับนี่นับด้วยใช่ไหม
ก็ 18 18แล้วก็เป็น20อันนี้ถึงตรงนี้18
มันถึงได้20
19 20นับด้วย
อ๋อโอเค
ถูกไหมคะเนาะคราวนี้เราลองมานับจิตค่ะกรรมเราได้แล้วนะ กรรม20
ทำจะเลข 20
ต่อไป จิตจิตปกติก็มีเท่าไหร่ จิตปกติ เรามี15เพิ่มตรงนี้อีกคู่หนึ่งก็เป็น17กรรมจิตอุตุ
อ๋อกำลังจะนับ
เดี๋ยวให้นับทีเดียวเลย
อ๋อ
อุตุก็จากปกติทุกที เท่าไหร่13ก็เป็น15นะคะอาหารก็จาก12ก็เป็น14 คุณอาคมลองนับสิคะว่าจิต17
จิต17นับได้ที่ไหนบ้าง
ใช่เรา เอาใช้สีดำไหมสีดำเนาะ
ครับ
ได้ไหนบ้างคะ ทำเองเลย จะได้ดูว่าเข้าใจไหม
อันนี้ได้แน่จิตนี่หนึ่งเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่หนึ่ง
ติ๊กเลยไม่ถูกเดี๋ยวค่อยว่ากัน
แล้ว เดี๋ยว ยกไม่ขึ้น ไม่ติดแล้วอาจารย์
ติดไหมคะ
ไม่ติด
โห
เอาชี้เอาก็แล้วกัน
อ้าวกากบาทเอาก็ได้ เอาสีน้ำเงินกากบาทก็ได้ค่ะเดี๋ยวต้องซื้อใหม่
หนึ่ง
หนึ่ง
แล้วก็
จิตค่ะเอารูปที่เกิดจากจิต
รูปที่เกิดจากจิตใช่ไหมฮะ
ใช่หนึ่งและ
เดี๋ยวรูปที่เกิดจากจิตเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอดู
ดูสัญลักษณ์นี่สิคะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอาจารย์
กอไก่คือเกิดจากกรรม
เห็นแล้ว
ถ้าสี่นี่คือเกิดจากสมุฏฐานทั้ง 4ซึ่งมีจิตอยู่ด้วยถูกไหม
ฮะ เห็นแล้วฮะเห็นแล้วเห็นแล้ว
ค่ะเอาต่อ
เอานะ
ค่ะ
เพราะนั้นอย่างไอ้ดวงนี้ก็ยังมานับ
ถูกก็นับอันนี้นับแค่เป็นหนึ่งถูกไหมปฐว
เป็นหนึ่งี โอเค
เตโชวายโยแล้วก็โยงมานี่ก็คือ
อย่างนั้นโอเคฮะเอาง่ายๆก็เอาไม่ติดแล้ว
โอเคนะ โอ้ยน่าสงสารปากกา เอาให้คุณ
ไอ้กรรมนี้ไม่ใช่
จ้ะแล้วได้อะไรอีกจิต
แล้วไอ้ดวงนี้ใช่
ใช่
ใช่
ติ๊ก
ไม่ติดแล้ว
อุ้ย เอาสีใหม่กันละ
ไอ้นี่ใช่
ใช่ และอันนี้ใช่ไหม
อันนี้ก็ใช่มีจิตด้วย
ทำไมมันไม่ติดเลย
วันนี้
โอเคต่อไป
อันนี้ใช่นับหนึ่ง
ค่ะนับเป็นหนึ่งแล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้ก็นับ ด้วย
ค่ะ
ต่อไปมานับนี่อีกนี่
ภาวะรูปสองเกิดจากกรรมไม่ใช่ต่อไปอันนี้
มานี่เลยมานี่เลยมาที่อาหารละรูป
อาหารรูป
อาหารละรูป
อาหารรูปใช่
อาหารใช่แล้วก็มา
ปริเฉทรูป
เขตรูปใช่โอ้ไปติด
ต่อไป
ต่อไปวิญญัติรูปสองใช่
วิญญาติรูปสองเกิดจากจิต
เกิดจากจิต
โอเค
ต่อไป
ต่อไป
วิการรูปสามใช่หมด
ค่ะ ได้หมด
แล้วต่อไปนี่ก็ได้หมด
ค่ะถ้างั้นคุณอาคมลองนับสิคะ17อยู่ตรงไหนบ้าง
ลักษณะรูปสี่ 17นะครับมีหนึ่ง
หนึ่ง
มีสองสามสี่ห้าหก
ค่ะ
หกแล้วก็ต่อไป เจ็ด
นี่ล่ะนี่ล่ะ
อุ้ยข้ามก่อน
ลืม
แปดเก้าสิบ
ค่ะ
11 12 13ครบ
45ครบเนาะ
17
ลองอีกสัก
อ๋ออย่างนี้
ฐานหนึ่งไหมเห็นไหมเนี่ย
อุตุอาหารนี่หาไม่ยากอ่ะโอเคผ่านผมเข้าใจแล้ว
ค่ะ เข้าใจนะงั้นไปนะงั้นไปนะคะโอ้สาธุสาธุงั้นเดี๋ยวคุณเดี๋ยวส่งอาจารย์ส่งคลิปนี้ให้ดูเนาะแล้วเดี๋ยวคุณอาคมทวน
เข้าใจ จริง เดี๋ยวผมไปทบทวนเอง ได้เข้าใจ นี้ไม่ยากไม่ยาก
ค่ะถ้าเข้าใจไป
ไอ้ที่อันไหนที่เดี๋ยวผมบอกว่าผมไม่เข้าใจก็จะให้อาจารย์ช่วยย้ำๆแล้วก็อธิบายอันนี้